ฉันชื่อเมโลดี้ เพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัดเพื่อเข้ามาเรียนที่นี่กลางคัน ฉันแอบกังวลเล็กๆว่าฉันจะหาเพื่อนได้หรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ฉันจะตั้งใจ ฉันจะต้องมุ่งมั่น และทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี
เป็นความต้องการจากฟ้าหรือความต้องการจากใคร ที่มาทำให้สองเราได้มาเจอกัน เธอเพียงแค่เดินผ่านพ้นฉันเพียงแค่วนผ่านไปแต่ทำไมหัวใจเรา
ค่ะวันนี้เรามีเพื่อนที่เพิ่งย้ายคณะมาใหม่นะก็ แนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อเมโลดี้นะ เรียกสั้นๆว่าเมย์นะคะ
เอ่อวันนี้ครูไม่สอนนะ
เย้
หยุดแต่ครูจะสั่งงานโอเคงั้นก็จับคู่กันเลยลูก
แอนพวกเราเหมือนเดิมนะ
โอเคจ้าเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหม
อาจารย์คะ
จ้า
คือหนูยังหาคู่ทำรายงานไม่ได้นะคะ
แต่ครูว่าเพื่อนเขาก็มีคู่คบกันหมดแล้วนะ
เออทำไงดีคะอาจารย์
เดี๋ยวครูลองดูก่อนนะ
แป๊ก หลับอีกแล้วนะ
หลับอีกแล้วเหรอเนี่ยงั้นเธอไปคู่กับเมย์เลยโอเคไหม
อ่าครับครับครับ
โอเคงั้นก็เดี๋ยวคุยงานกันให้เรียบร้อยแล้วกันคาบนี้
เป็นไงบ้างคะอาจารย์
ดีนะหัวข้อที่หามาเนื้อหงเนื้อหาอะไรก็โอเคหมดเลยอ่ะ นี่ทำกันเองสองคนเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ ช่วยกันทำสองคนค่ะ
ส่งไวขนาดนี้ได้นอนกันบ้างไหมเนี่ยฮะ
ลุยทั้งคืนเลยค่ะอาจารย์
เออครูก็ว่า ครูว่านะโอเคเลยแหละถ้าคะแนนออกมา เราสองคนน่าจะได้คะแนนกันเยอะมากเลย
ค่ะ งั้นก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
จ้า
ค่ะ
กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร
ความสับสนเกิดขึ้นกับฉัน
รักของเธอกับฉัน
ฉันควรจะทำยังไงกับป๊อกดี
มันไม่ง่าย
เขาเป็นทั้งเพื่อน
เมื่อวันเวลา
เป็นทั้งคนที่รู้ใจ
คอยสั่งสอนให้เราเข้าใจ
ฉันจะทำยังไงดีนะ
มันตัดสินให้ต้องลาฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจตลอดมาหมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่ง
เรามีอะไรจะให้
อะไรหรอ
เปิดดูสิ
เหตุผลที่โลก
มันคืออะไรอ่ะ
มีดวงอาทิตย์
คือโลกกลมของเราไง
มีดอกไม้ มีความรัก
เธอจะคิดแบบเดียวกับฉันไหม
มีความหวัง
ตอบฉันทีเถอะ
มีหัวใจ และมีพลัง นั่นก็คือเหตุผล ที่โลกยังกลม
ฉลองปีใหม่คนเดียวไม่เหงาเหรอ
เหงาสิ ป๊อก
หากเธอเป็นผู้หญิงคนใด
มาได้ยังไงอ่ะ
ฉันก็อยากอีกให้กับเธอ หากเธอเป็น
เธอไม่ต้องรู้หรอกว่า
เจ้าหญิงขายกบ
โลกของเรามันกลมแค่ไหน
ฉันจะยอมเป็นกบให้เธอขา
แค่รู้ว่ามันทำให้เรามาวนเจอกันตั้งแต่แรก
ย มีปลากระป๋อง
และนี่แหละ
มีต้นไม้
ก็คือเหตุผลที่โลกกลม
ความหวัง มีหัวใจ และมีพลัง นั่นก็คือเหตุผล ที่โลกยังกลม